ประเด็นแรกก่อนเลยครับ อาจารย์อ๊อดคิดเห็นอย่างไรกับที่พลังงานแนะนำให้ใช้เตามหาเศรษฐีจนเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ตั้งแต่เมื่อวานฮะ
คือเตามหาเศรษฐีเนี่ยนะครับ คือเขาเรียกว่าโปรโมทมาเมื่อสิบปีที่แล้ว นะแล้วก็ไปค้นไปค้นย้อนหลังเนี่ยก็เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือ เวลามีวิกฤตเรื่องพลังงานหรือ ต้องการที่จะรวมใจให้ทุกคนประหยัด
<chuckles>
อะไรพวกเนี้ย เตามหาเศรษฐีก็จะออกมาอ่ะภาพเนี้ยพ่อบ้านอยู่หมัดมัดใจด้วยซุปเปอร์อังโลอันนี้คือ
นี่ <chuckles>
สิบปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ เตาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของ กระทรวงไปเลยเพราะว่าที่
<chuckles>
เขาเรียกอุทยานพลังงานนะฮะ ที่จังหวัดเชียงใหม่หลายๆที่ก็จะเป็นรูปเตาอั้งโล่มหาเศรษฐีแล้วก็เป็นตาของกระทรวงพลังงานมันเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับแล้วก็เป็นความภูมิใจของกระทรวงเพราะนั้นอาจารย์ก็อาจารย์ก็ภูมิใจด้วยแล้วก็ในที่สุดก็ออกมาอีกรอบในช่วง
ครับ
ก๊าซ แอล พี จี แพงนะครับความจริงเนี่ยโอ้ถ้าเราได้เห็นแบบพลังงานทางเลือกอย่างอื่นหรือว่าเป็นอะไรพลังงานไฮโดรเจนหรือ
ครับ อืม
โซลาร์เซลล์ที่ แหกทุกกฎแล้วก็จะสามารถให้ประชาชนเข้าถึงได้ในราคาถูก นำพลังงาน จากแสงอาทิตย์ที่บ้านเราเนี่ยอยู่ ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ย
ครับ
โอ้ยนี่มันจะทึ่งมันจะทึ่งมากๆเลยพอมันออกมาในแนวนี้เนี่ย นะฮะก็กลับลำกันทันทีหลังจากที่เกิดดราม่าใช่ไหมครับดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ ทุกคนก็ แซะกันทั้งหมดอ่ะรวมถึงอาจารย์น้อยก็
อืม
แซะด้วยนะฮะแล้วก็มี
<laughs>
<laughs> ก็ต้องก็อดอดไม่ได้ที่จะต้องแซะนะครับ
เออ
อ่าก็ตอนแรกก็บอกว่ามันจะมาแทนเตาแก๊สแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละนะฮะวันนี้อาจารย์น้อยก็ออกรายการกับท่านอธิบดีท่านที่บอกท่านอธิบดีก็พูดชัดเจนว่าเตามหาเศรษฐีเนี่ยเราทำเพื่อ เปรียบเทียบ อุดรอยรั่วข้อเสียของเตาอั้งโล่ธรรมดาเท่านั้น
อา
และมีคนใช้อยู่ถึงสิบถึงสิบห้าล้านคนเพราะนั้นนะพี่ออสเนี่ยแกแก่กว่าอาจารย์ออสแต่แกเรียกอาจารย์ว่าพี่ออสอย่าไปดูถูกอย่างนี้นะฮะไม่ได้อ่ะเบียนไปโน่นเลยแต่เราก็เลยบอกว่าอ่าโอเคมันก็ในประชาชนที่เขาใช้อยู่เนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับ
ครับ อืม
ก็พูดง่ายๆก็คือเตานี้ก็ปิดจุดอ่อนจริงๆในเรื่องของการทำให้มันเก็บความร้อนได้มากขึ้น นะครับแล้วก็
อืมๆ
ทำให้มีการใช้ถ่านน้อยลงพูดง่ายๆก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ให้สมบูรณ์
ครับ งั้น
นะฮะ
งั้นผมขออนุญาตถามเสริมตรงนี้เลยอาจารย์ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ในคุณสมบัติต่างๆเนี่ยอาจารย์อ๊อด confirm ไหมครับว่าเตามหาเศรษฐีมันมีประสิทธิภาพสูงกว่าเตาอั้งโล่จริงๆอย่างไร
อ่ะอันนี้สูงกว่าสูงกว่าจริงนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าเตาธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นถ่านสีแดงนะครับ
อา อืม
อ่าไม่ไม่ค่อยออกอ่าไม่ให้เปลวไฟสีน้ำเงินแต่ว่าเตาเตามาก็คือเขาทำเขาเรียกเขาบิดเรื่องแอโรไดนามิกนิดหน่อยก็คือดูดอากาศเข้านะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้นะหลักการปฏิกิริยาการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะมีสามอย่างหลักๆใช่ไหมครับก็จะมีความร้อนเชื้อเพลิงแล้วก็อากาศถ้าสามอย่างเนี้ยพอดีกันปฏิกิริยาการเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์
ครับ
อ่าการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ นะครับตรงนี้เขาบอกว่าการเผาไหม้ก็สมบูรณ์มาก จนทำให้เปลวไฟเนี่ย จากสีแดงเนี่ยกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ในบางช่วงเนี่ยเป็นสีน้ำเงินออกแกมเขียวนะซึ่งทางสีน้ำเงินแกมเขียวเนี่ยอุณหภูมิสูงถึง
อืม
สองพัน องศาถ้าสีน้ำเงินเนี่ยประมาณกว่าซึ่งตรงนี้ก็นักข่าวก็ลองเช็คทุกคนก็เช็คหมดแล้วอันนี้เกิดได้ขึ้นเกิดได้จริงเนื่องจากว่ามีการฟีดออกซิเจนเข้าไปนะครับก็จะได้เปลวไฟสีน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเทียบกับเตาอั้งโล่มันประสิทธิภาพเหนือกว่า
ครับ อืม อืมๆ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนชัดเจนนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับเตาแก๊สเนี่ยเราบิดปุ๊บมันก็สีน้ำเงินทันทีโอเคนะฮะ
กำลังจะถาม กำลังจะถามเลยครับอาจารย์ว่า อ้าว แต่ว่าทุก อ่า เอา เอาอย่างงี้กัน เพราะว่าท่านอธิบดี อธิบดีบอกว่าต่างจังหวัดเขายังใช้เตาอั้งโล่กันอยู่ใช่ไหม แต่ว่าในกรุงเทพอย่างเงี้ย เตาแก๊ส เตาไฟฟ้าเนี่ย คือมัน มันเทียบกันได้ไหมฮะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย แล้วคนที่อยู่คอนโดเนี่ย เนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ของผู้ชมเนี่ยเขาบอก แล้วจะช่วยยังไง แล้วมันจะประหยัดมากขนาดนั้นเลยหรืออย่างเงี้ยอาจารย์
อ่ะอาจารย์รถ defend แทนแกแล้วกันแกไม่ได้มาเดี๋ยวนั้นพอดีวันนี้ออกออกออกรายการในแกมาก่อนช่วงช่วงเย็น
ครับ
ก็แกก็ยืนยันชัดเจนว่าแกไม่ได้หมายความว่าจะให้ไปใส่ในคอนโดนะฮะใส่ในห้องนะฮะใครคิดไปเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งตัวนี้ก็
อา
ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับอ่าก็คือว่าแกต้องการที่จะเปรียบเทียบกับเตาอั้งโล่ธรรมดาแค่นั้นเองแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งนะอาจารย์ก็ก็
อ๋อ
พยายามอธิบายว่าเอ๊ะบางอย่างเนี่ยมันมันน่าจะโอเวอร์เกินจริงหรือเปล่าเช่นเรื่องความร้อนที่เขาบอกว่าหนึ่งพันถึงสองพัน
ครับ เป็นพัน
องศา
อืม
อาจารย์คิดว่ามันได้บางช่วงเพราะว่า คนเราเพราะว่าเตาอั้งโล่เตามหาเศรษฐีเนี่ยมันมี condition มีตัวแปรเยอะ นะเช่นน้องออฟเนี่ยมามาจุดเตากับอาจารย์น็อตจุดเตาเนี่ยบางทีน้องออฟอาจจะได้ไฟสีน้ำเงินอาจารย์น็อตอาจจะได้เป็นควันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอนแต่เตาแก๊สนะบิดตึ๊บมันมันน้ำเงินทันทีโอเคนะฮะ
อืมอืม ครับ มันไปเลยเออ
มันไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอธิบดีหรือกระทรวงต้องแจ้งตรงนี้ด้วยว่าจะได้ความร้อน หนึ่งพัน องศาขึ้นกับฝีมือแต่ละคน นะครับ
<laughs>
ไม่ไม่ได้ขึ้นกับประสิทธิภาพของเตาเพราะว่าบางคนจุดมามันก็ยังออกแดง แดงควันขโมงก็ พี เอ็ม สองจุดห้าอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอ่าชัดเจนนิดนึงนะครับอันที่สองก็คือเรื่องการประหยัดโอเค
อืม อืม ครับ
อ่าถ้าบอกว่าประหยัดกว่าเตาอั้งโล่ธรรมดาอันนี้ถูกต้องเพราะอะไรฮะไซซิ่งมันเล็กลงก็ใส่ถ่านได้น้อยโอเคนะฮะเตาอั้งโล่มันใหญ่ก็ใส่ถ่านได้เยอะก็ประหยัดในเรื่องถ่านแต่ทีนี้ถ้ามาเทียบความประหยัดกับแก๊สตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวนี้เป็นประเด็น
อา ครับ อืม อือ ๆ
เพราะตอนนี้ท่านชี้ประเด็นว่า
อืม
เตามหาเศรษฐีเขาไปทำขนมทำนั่นทำนี่ใช้ระยะเวลานานประหยัดกว่าแก๊สนะครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดการคำนวณตัวนี้ขึ้นโดยนักสืบโซเชียลซึ่งเขาคำนวณไว้ชัดเจนนะฮะอาจารย์วัดขออ้างอิงจากคุณธนวัฒน์เนี่ยนะซึ่งมีคนแชร์เยอะมากแล้วอาจารย์วัฒน์ก็ไป
ครับ
recheck ข้อมูลแกด้วยซึ่งจริงนะครับตัวถ่านหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันจะให้ความร้อน
ยังไงครับ?
อ่าประมาณ หกพันเก้าร้อย กิโลแคลอรี่อ่าตีไปง่ายๆอ่าให้ความร้อนหนึ่งแล้วตัวแก๊สหนึ่งกิโลกรัมจะให้ความร้อนสองเท่า
อืม
โอเคนะฮะอ่าตีเป็นตัวเลขกลมๆให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคิดง่ายๆถ่านหนึ่งกิโลกรัม
อืม ครับ
ให้พลังงานความร้อน หกพัน กิโลแคลอรี่เพราะนั้นแก๊สหนึ่งกิโลกรัมจะให้สองเท่าก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมฮะ
อืม
คือมันสองเท่าอ่ะแต่พอมาดูราคาถ่าน กับราคาแก๊สต่อกิโลเนี่ยถ่านหนึ่งกิโลมันอยู่สิบเจ็ดบาท
ครับ
ถูกกว่าใช่ไหมฮะแก๊สหนึ่งกิโลอยู่ที่ยี่สิบสี่บาท ยังไงมันยังไงแก๊สก็ต้องแพงกว่า แต่แก๊สเนี่ยให้พลังงานความร้อนสูงกว่าสองเท่าครับ
อืม อื
พอเข้าใจไหมฮะ
มอือ
เพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยมันสูสีกัน
ๆ ๆ อา
มันสูสีกันแล้วก็มีแนวโน้มในระยะยาวเนี่ยตัวแก๊สเนี่ยจะประหยัดกว่าด้วยซ้ำหมายถึงว่าเตาแก๊สที่
ครับ
แอล พี จี เนี่ย นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีการคำนวณแล้วก็อ้างอิงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ซึ่งซึ่ง อา อาจารย์ขอขัดนิดหนึ่ง ซึ่งข้อมูลนี้อาจารย์เช็กแล้วเรียบร้อย
เช็คแล้วฮะเช็คเช็คแล้วตัวนี้ชัวร์นะครับก็มีเพราะว่าเขาเรียกว่า
อาๆโอเค
enthalpy entropy ของปฏิกิริยาการเผาไหม้ทางเคมีมันคำนวณเป็นเรื่องของพลังงานออกมาได้นะฮะอยู่ในเรื่องอยู่ในหน่วยของกิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างชัวร์
ครับ อืมๆ อื
ชัดเจนนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันมีอีกอันนึงนะที่เหนือกว่าก็คือเรื่องกลิ่นนะฮะเรื่องเรื่อง
ม <chuckles>
กลิ่นอาหาร นะฮะไปโน่นแล้วเรื่องกลิ่น
อืม
โอเคฮะการใช้เตาอั้งโล่เนี่ยมันก็จะได้อรรถรสนะเช่นเอาไปทำขนมทำอะไรเนี่ยนะฮะมันจะมีกลิ่นไม้กลิ่นอะไรเข้าไปด้วย
อ้อใช่ๆ
อันนี้ไม่เถียงเลยโอเคไม่เถียงเลยครับแต่กลิ่นเนี่ยคืออนุภาคเล็กๆนะเขาเรียกว่า
อา อา
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือตัวที่
ครับ
มันจะเพิ่มเข้ามานอกจากว่าจะมีเรื่องของไฮโดรคาร์บอนที่มันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
อ๋อ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สมบูรณ์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริยาการเผาไหม้เนี่ยยังไงก็ต้องเกิดคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือก๊าซ
อาก็
โอเคนะครับ
ครับ อาจารย์แต่ว่าเหมือนผมได้ยินมาว่า
แต่ถ้า
เขาบอกว่ามันจะเกิดเฉพาะตอนจุดเท่านั้นนี่ อันนี้จริงไหม?
แต่ว่าพอจุดไปแล้วแล้วมัน
ตอน อ่ะโอเค
มันไม่มีอะไรแล้วนี่
ตอนจุดจะได้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
อืม
อ่าตอนนั้นยังไม่ไม่สมบูรณ์นะยังไม่สมบูรณ์อ่าถ้าสมบูรณ์จะได้คาร์บอนไดออกไซด์แต่ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยนะวันนี้อาจารย์ก็ค้านแกว่าเออมันเป็นวิทยาศาสตร์มไม่ไม่ใช่มต้นเนี่ยปประถมเลยก็คือถ้าเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มันจะเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์ครับ
ครับ อืม อืมอืม
คาร์บอนมอนอกไซด์ก็คือ ซี โอ อ่ะ นะฮะ
อืม
ซี โอ แต่ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์คือ ซี โอ ทู โอเคนะฮะ
ครับ
ซึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นภัยเงียบ ที่มากับเตาชนิดนี้แหละ
อืม
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยจะแย่งไปจับกับฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินในเลือดเราเนี่ยจะต้องจับกับออกซิเจนเพื่อไปเลี้ยงสมองให้สมองเราได้รับออกซิเจนใช่ไหมแต่ถ้ามีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไป
ครับ อืม อืม
ระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์จะวิ่งไปจับตัวฮีโมโกลบินเร็วกว่าออกซิเจนสามร้อยเท่า เพราะฉะนั้นทำให้เวลาไปที่สมองเนี่ยจะไม่มีอากาศไปเลย
อืม
นะฮะ
ครับ
นี่คือสาเหตุที่คนเอาเตาอั้งโล่อะไรไปใส่ในห้องแล้วก็เสียชีวิตไงฮะเขาเรียกว่าภัยเงียบ
อืม อ่าแบบที่เราเคยเห็นตามข่าวก่อนหน้านี้เยอะแยะมากมาย
ใช่ฮะแกก็ค้านบอกว่าเอ๊ะเตาแก๊สก็เป็นเหมือนกันนะ
อืม คือเอาอย่างนี้สรุปสรุปที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยแปลว่าการใช้อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านอธิบดีหรือทางพลังงานเนี่ยแกอยากจะเปรียบเทียบตรงนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าคนเนี่ยตีความไปแล้วว่าเอ้ยถ้าจะมาใช้แทนเตาแก๊สเนี่ยสุดท้ายคือมันพอกันแล้วเตาแก๊สเนี่ยดีกว่าให้พลังงานมากกว่าเสถียรกว่าด้วยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับคือคือตอนแรกก็คือจะมาพูดง่ายๆคือการสื่อสารครั้งแรกจะมาช่วยในเรื่องพลังงานพูดง่ายๆก็คือจะมามาเปรียบเทียบกับเตาแก๊สนี่แหละว่าเอ้ยมันประหยัดกว่าเตาแก๊สแต่พอมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าแก๊สหนึ่งกิโลให้พลังงานสูงกว่าสองเท่าแล้วคำนวณไปคำนวณมามันพอๆกันแล้วคำนวณใน
อืมอืม
long term เนี่ยเตาแก๊สเนี่ยประหยัดกว่าแกก็บอกว่าไม่ใช่เอาทำมาเปรียบเทียบกับเตาอั้งโล่รุ่นเก่าแล้วเรามีประสิทธิภาพดีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่เกิดดราม่าขึ้นมาและจากนั้นก็ถามว่าเวลาออกแชมเปญเนี่ยนะครับออกโฆษณาเนี่ยได้ถามกระทรวงสิ่งแวดล้อมบ้างหรือเปล่า
อืม
นะครับ คือคือคือได้อ่านไลน์กลุ่มได้ได้อ่านไลน์กลุ่ม
<laughs> ท่านว่าไงครับ ท่านว่าไงฮะ
อ่ะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาห้ามใช้เตาพวกนี้เลยเพราะว่ามันจะเกิดดัชนี
อืม
ทางด้านมลพิษทางอากาศ นะซึ่งเขาบอกว่าการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้งหรือการใช้ เชื้อเพลิงในลักษณะเนี้ยยังไงก็เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม ต่ำกว่า สองจุดห้า ซึ่งตัวนี้เป็นภัยร้ายนะครับที่จะมาทำลายสุขภาพเพราะฉะนั้นท่านเปิดเผยตัวเลขแล้วว่าเออมีพี่น้องประชาชนเราใช้อยู่กว่าสิบล้านคนตรงนี้อาจารย์เราก็เคารพ
อืม
respect นะครับแต่ว่า ถ้าเตาแก๊สมันไปถึงหรือว่ามีกลไกที่ทำให้ ก๊าซหุงต้มมันราคาโอเคอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่ามันก็เป็นตัวอะไรที่มันสะดวกคือนักวิทยาศาสตร์วิศวกรเขาคิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้มันง่ายจะทอดไข่เจียวบิดปุ๊บน้ำมันร้อนลงปุ๊บสุกเอาออกบิดปุ๊บปิดใช่ไหมฮะไม่ต้องมาเอากระดาษจุดไฟหรืออะไรอะเชื้อเพลิงแล้วโอ้โหพัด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 กว่ามันจะขึ้นนะฮะ
ครับ อืม <laughs>
นะครับเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับ
ครับ อ่า อาจารย์นอกเหนือจากการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้คนเนี่ยแซะแซวว่าวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะครับ ในมุมของอาจารย์แล้วกันว่าในช่วงเนี้ยที่พลังงานทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นราคาหมด ต้นทุนของต้นทุนสินค้าทุกอย่างมันก็แพงหมดเนี่ย อาจารย์ว่าหน้าที่หรือว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยควรจะทำยังไงดีฮะในตอนนี้ ในมุมของนักวิชาการก็ได้ครับอาจารย์
ครับก็ในเรื่องของการรณรงค์นะครับในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการประหยัด
อืม
นะครับหรือว่ากลไกของรัฐที่จะแก้ นะครับในเรื่องของต้นทุน หรือว่าตัวแก๊ปส่วนต่างที่เขาเก็บไว้นะครับ
อืม
มันก็มันต้องเอาออกมาใช้ในยามที่ประชาชนกำลังเดือดร้อน นะครับท่านนายกก็เองว่า
ครับ
ท่านรู้สึกปวดร้าวนะครับเจ็บปวดที่เห็นประชาชนเดือดร้อนกับเศรษฐกิจนะครับอาจารย์ออสเนี่ยก็เจ็บปวดมากกว่า ที่เห็นท่าน นะฮะยัง เจ็บปวดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น
<laughs> แม่ ผมลุ้นแทบแย่ว่าอาจารย์จะพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs>
เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่โชว์เหนือครับคือมัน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 โชว์เหนือเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวกระทรวงคมนาคมเอาตามนะฮะ
อ่า
เกวียนมหาเศรษฐีเนี่ยเรียบร้อยเลยก็ไม่ต้องใช้
<laughs>
นะฮะรถ
เออ ผมว่าไม่แน่นะ
เออ
ไม่แน่นะ <laughs>
เออเห็นไหมฮะเราก็ต้องเป็นเลโทรไหมฮะเราต้องย้อนยุคหน่อยใช่ไหมฮะไหนๆก็สิบยี่สิบปีเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โชว์ถึงการบริหารนะครับแล้วก็ข้าราชการระดับสูงในระดับอธิบดีเนี่ยนะครับก็จะเราเข้าใจแหละก็รับรับนโยบายมาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นหนังเก่าที่มันฉายซ้ำมา
เออ อืม
สองสาม รอบแล้วนะครับเพราะนั้นมาในยุคนี้เนี่ยยิ่งเป็นยุคที่เด็กรุ่นใหม่เขาเร็วด้วยแล้วก็
ครับ อืม
อาจารย์น็อตยังบอกเลยว่าโอ้นี่ถ้ามีรางวัลนวัตกรรมอะไรน่าจะส่งไปประกวดนะครับหรือว่าเตาอั้งโล่ทองคำอะไรเงี้ยส่งเข้าไปเลยนะเราเป็นแชมป์แน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าจดสิทธิบัตรหรือยังนะตัวเนี้ย
ครับ
อาจจะส่งเสริมเศรษฐกิจโดยการส่งออกอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็คงไม่ซื้อนะครับก็คงจะ ไปขาย ลำบากนิดนึงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอาจารย์น็อตยังยังเคารพยังเคารพไม่ได้ด้อยค่าหรือว่าไปบูลลี่นะครับเพราะว่า
ขายในประเทศ ครับ
เตาชนิดนี้มันจะมีเสน่ห์ แม้แต่อาจารย์น็อตเนี่ยทำปิ้งย่างอาจารย์น็อตก็ใช้เตา
อืม
มหาเศรษฐีนี่แหละในการทำเพราะว่ามันมีเสน่ห์มันเป็นกิจกรรมของครอบครัวในยามว่างในยามชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะแม้แต่เจ๊ไฝ
อืม อืม
มิชลินอย่างเงี้ยก็เอามาทำไข่เจียวปูเห็นไหมฮะ
ครับอืม
มันเท่ เห็นนะฮะมันเป็นอะไรที่เป็น signature มันเป็นอะไรที่
<laughs>
ฝรั่งบางค่ามาเห็นแล้วโอ้ my god ไม่เคยเจอเลย
ทึ่งเลย Amazing Thailand
นะฮะ เพราะฉะนั้น
เออ
ที่เหลือนะฮะตอนนี้ท่านพูดถึงสิบล้านคนแล้วที่เหลือเนี่ยนะฮะผมอยากจะให้ให้ให้ออกมาโชว์เกินหน่อยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเช่นเตาแก๊สเนี่ยมันก็มีวิธีทำให้ประหยัดแก๊สก็เยอะมันก็จะมีเทคโนโลยีเช่นมีแผ่นรองหรือว่าเขาเรียกแผ่นรังสีอินฟราเรดที่จะกระจายความร้อนเปิดแก๊สอ่อนๆแต่ว่ากระจายความร้อนได้มากขึ้นก็จะทำให้ทั่วของภาชนะ
อืม ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยมันอย่างนี้เขาเรียกว่าโชว์เหนือพูดได้คือแก๊สมันแพงก๊าซ
อาๆ ๆ
แอล พี จี มันแพงนะเปิดตัว low อ่ะ minimum อ่ะแต่ว่ามีแผงกระจายความร้อนอย่างเงี้ยโอเค
อื
สมสมกับอ่าอ่าร่ำเรียนนะสมกับร่ำเรียน
ม <laughs> อ้าว อาจารย์พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ช่วงท้ายแล้วครับ ขอถามอาจารย์คำถามสุดท้ายนะ
ครับ
อาจารย์เนี่ยก็ไปออกรายการมาเยอะ ให้สัมภาษณ์นักข่าวมาก็ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยครั้งแล้ว เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งนี่ต้องมาให้ความรู้เรื่องเตาเนี่ย
เออคือตัวนี้นะมันเหมือนมันเขาเรียกว่าจารย์น็อตก็มองในแง่ดีนะก็คือหนึ่งท่านอธิบดีหรือหน่วยงานของรัฐกระทรวงพลังงานได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับแง่ที่สองเนี่ยจารย์น็อตคิดว่าการคลายเครียดให้กับประชาชน
ครับ
ในช่วงเขากำลังเครียดกับวิกฤตเศรษฐกิจพลังงาน
<laughs>
นะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีอะไรให้ได้พูดถึงกันอย่างสนุกสนานอาจารย์ออสก็ไม่นึกไม่ฝันว่า
ครับ
เรากำลังเล่นเรื่องกัญชาแบบกำลังเล่นเรื่อง ซี บี ดี ดิบๆอยู่เงี้ยโอ้ต้องมา
<laughs>
เตาอั้งโล่เนี่ยแล้วก็แล้วแล้วต้องมานั่งอยู่อ่ะข้าราชการระดับสูงเนี่ยก็ไม่เป็นไรฮะก็ให้ความรู้ประชาชนซึ่งตัวนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็น common sense อ่ะมันเป็น common sense ที่ทุกคนคิดได้แล้วก็มันเป็นสินค้า
อืมๆ
โอ ท็อป เห็นไหมเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการเขาอธิบายได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปร่ำเรียนถึงวิทยาลัยพลังงานจากเยอรมัน
ครับ
นะครับอธิบายด้วยง่ายๆด้วยภูมิปัญญาอาจารย์คิดว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องไปให้ไกลกว่านี้นะครับกระทรวงอวเนี่ย
<chuckles> อา
วางแผนจะไปเหยียบดาวอังคารกันแล้ว นะครับแต่ว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยยังเตาอั้งโล่สิบยี่สิบปีมันมันเหมือนกับไม่ได้อ่านไลน์บุ๊กอ่ะมันนั้นต้องคุยกันให้ให้ชัดเจนครับ
อืม ครับ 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 อ้าว วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์อ๊อด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไม่รู้จะเชิญมาคุยเรื่องอะไรฮะ คงมีอะไรให้ได้เซอร์ไพรส์กันต่อนะฮะ วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์อ๊อดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ